เย้ กุ๊กกุ๊กกู
กู
กุ๊กกุ๊กกู
รักจริงไม่หลอกวงเนี้ย
ลากจริงไม่ได้หลอกเป็นเรื่องจริงนะคะ วันนี้นะคะคนเราจะมาดู dance practice นะคะ กับเพลง Transformer จากวง BUS เย้
บัส Cause of you I shine
ใช่ในเวอร์ Halloween version นั่นเองค่
แค่
ใช่ใช่ใช
ะ
่
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพวกมึงสองคนที่แบบว่าแต่งตัวฮาโลวีนมา react ด้วยนะ แบบเป็นเกียรติมาก
มึงถอดแว่นออก มึงถอดแว่นออก
ถอดออก
ให้เขาจะเห็น
ๆเป็น Transformer ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู reaction พร้อมกันเลยค่ะ
Let's go
ตานีแล้วก็กระหังนะคะ
กระสือค่ะตื่นเต้นอ่ะคือแบบแอบเห็นแล้วชุดมันแบบ
จริงแอมเห็นปกละ
คือหนูแพ้ชุดอ่ะพี่
อุ๊ย
อุ้ยมือใครคะ จิน
จิ๋ว
ว้าว ถอดดีกว่ามัน
มาลองหนูเลย
มองไม่เห็น
มืดไปนิดนึง
มาลองหนูเลย
อุ้ย
ว้าย
มา
หล่อๆมาเลยหล่อๆมาเลย
แวมไพร์หนุ่ม
เออวันพายมาก
พี่ฮาร์ดหล่ออ่ะ
Art ว่าจินวุคหล่อ
จริง เกาหลีอ่ะ
อันนี้มันฟิตเนสนี่ 2A
ว่ะ เออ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 
เน็ก
มายืนหลอกกันเอง
อืม
เขามองไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรเล่นใหญ่มากเลย
คืออะไรอ่ะแบทแมนเหรออลันโอ้โห
โอ้
อยากโดนกินเลือด
อุ้ยแรงมากแรงมาก
แดคูล่าแดคูล่า
แรงมากคิมวัสุแรงมาก อลันคือนินจาเต่าอ่ะตอนเนี้ย
คือ ไม่แต่พี่อลันใส่ชุดเนี้ยคือถูกต้องโอ้ยเดินโยกเชีย
อืมอืม
ว้า คือคนนี้รักเกินคือกูให้คนนี้ MVP
มาร์คเป็นตัวเอง
เออมาผิดตรงไหน
ไหนผลพลอยู่ไหนไทยอยู่ไหน
กูรอจังเลย
อูคอปเปอร์กับจังหูจังหล่อมาก
ว้าย ว้าย นี่มันเซ็ตแมวป่าเลยอ่ะ
เนี่ยจังหล่อมาก
ใช่
จะม
จาก
มึงจังหล่อม
า
มึง
าก
รุ่นพี่วิทย์วะอ่ะเข้าใจปะ
โอ้โอ้โอ้จังโอ้โอ้
กูไม่กลัวหรอกเลือดจังอะ
คือสัก
มาเลยค่ะ
ใช่จังทีหล่อมากหล่อแบบหล่อมากจังทีลูก
แบบไม่เกลียดไม่น่าเกลียดเลยอ่ะคือสัก ขึ้นหน้าขึ้นตาคือหล่อเกิน อ่ะต้องเป็นขุนพลกับไทยแล้วเหลือสองคนปะ อุ้ยอุ้ยเคาะเคาะ
เออเออมีของมีของ
อุ้ย
ไทยไทย
อืมเธอเป็นโจ๊กเกอร์
โอ้เออโตยลืมเออโตย
กระเตย
โจ๊กเกอร์กับอิดเหรอ
ขาวมากอีดอกหน้า
เออเออ สุบๆอะ
ก็หล่ออ่ะ
จริง
โตยขายขำเกิน เกจะทำให้เราหล่อหน่อยได้ปะ
แกเป็นคนหล่อแต่แปลกอะ
เออเออเออ
สุดปีศาจแอมเมอรัล
มาละพี่ขุนปะ
พี่ขุน
โอ้
อือหือ
โห
เนี่ยเนี่ย เนี่ยติดหล่อ
ไอ้คือ Transformer ของแท้
อืมนี่คือติดหล่อเลยอะ
พี่เป็น center hub
แล้วก็เดินไปหาเพื่อนๆที่ยืนเข้า blocking แล้ว ใช่ไหม หรือไม่
คิดว่าใช่
ใช่เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
คือมาคิดน่ารักเกิน
จริง
มึงจังที
สุบๆว่า
สุบอะก็
ความเล่นลิ้นความแบบ
คือแล้วค่าพอยอะเออ
ท่ายืนอ่ะ
ใช่
หยุด
ว้าย มาคิดคือไม่เอาผ้าออกกูงงมากชอบแหละงานซอมบี้อ่ะ
ชอบ กุยกายอ่ะ
มึง
อุ้ย
แหม
อุ้ยจังทีดีมาก
ชุดนี้คือพี่อรันใส่อีกนะคะ
กูชอบพี่นั้นใส่สแล็ก
จริง
กูรอดูเลย
นี่แต่ไทยก็เลิศมันดีทุกคนอะ อ๋ออ๋ออ๋อฮาโลวีน สั่งดีเนาะ
แฮ่
ลาย ติดเล่นซะแหละกูว่า
ใครตกเฟรมอ่ะ
โอ้โหโต
โอ้ my god
ย
ทีมขายาวมาก
มึงดูขาโตยซะก่อน อุ้ยพิมพ์เลื้อยโตยเลื้อย
ใช่
แรก
มึงจะเต่ามากขอร้อง
คือไม่เห็นตาเลยไทยเยอะเกิน
จริง
แต่หุ่นดีมาก
แต่มาคิดคือน่ารักเกินอะ
จริงมาคิดดีนะน่ารัก
เฮ้เฮ้เฮ้ ใครเฮ้เฮ้ไทยเหรอ
ใคร
มึงพีมสุดลายเต้นดีมากดูน้องนะ
อืมอืมอืม
ดูดิดูดิดูดิ
ใช่ ใช่ใช
น้องลาย่ชัดมาก
กูดูไม่ถูกเลยตอนนี้คือชุดเหมือนกัน
เออ
ใช่มันเยอะ
กูพยายามแบบ อืมอืม
Like me, Bumblebee, I'm a transformer.
พี่รันมาแล้ว
เออ
โอ้ย
อุ้ย
จริง
อ่ะมาละโดนดับด้วยมาคริส
น่ารัก มาคิดน่ารักมาก
จริง
คือ body ทีมเนาะ
ใช่ body กูให้พีมกับเน็กเลยอ่ะ
คือ กูให้พีมกับพี่อลัน กูให้จังด้วยอะถึงจะไม่สูงโปร่งชะลูแต่กูให้จัง
เออเออแต่จังเลิศ คือเข้าใจพับแขนอ่ะ
เออแต่กูชอบจริตพี่มาร์คเดินนะเออเออเออ
จริง
เว้ย
อืม ดอก
โอ้ยเต้น
The Chain
เต้นดีกันมาก
กระเชง เอ้ยพี่ฮาร์ดมึงจะลืมพี่ฮาร์ดเหรอพี่ฮาร์ดบอกว่าน้อง
เออ
กลับมา
จะลืมพี่เหรอครับ
ว้าย
ทีมใช่ไหม
ฮาร์ดพีมใช่ไหม
ดีมาก กูจะบ้า Welcome to the new world
คืออะไรอ่ะมาตรงนี้หน่อยไม่ได้หรอ
คอปเปอร์กูจะมาละ
ก้มหน้าก้มตาเต้นอ่ะเปิดอ่ะ
อืม
<laughs> คือแบบผมมาเพื่อเต้นอ่ะ
ฮ่าฮ่า
มาอีกแล้วมาคิดมาอีกแล้ว
นี่นางฟ้านางฟ้า กูชอบมาก
มาแล้วเปิ้ลมาแล้ว
มาละเปอร์กูไม่จมละค่ะ
อุ้ยลองสดนะคะ
ก็จะนำ main vocal อ่ะ
อืมคะแนนเต็มอ่ะ
รอเลยอีดอก
อุ้ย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 
อืม
ยังใครละยังไงวะท่านละ
พี่ขุนมา เออเออปองชูมา
เลยเลยเลย
อ๋อมาแล้วจังที ว่าพี่จังอะไม่เซ็ตผมหรอ
จริงประมาณเนี้ยที่หนังหล่อมาก
พี่ฮาร์ดก็ดู ถามจริงกูชอบท่านี้อ่ะอย่าหมุนกันเยอะ คือเมาอ่ะ
เน็กคือถูกต้องนะติดกระดุมคออะ
อืม
ทำให้ดูแบบดูรัดดูพอดีเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วดูแบบดูเนี้ยบอะ
เออใช
ดู
่
happy ว่ะฮ่าฮ่าฮ่าคือวาเลนไทน์เด้อเห็นหน้าเขาแล้วความรักมันเบ่งบาน
โอ้ยมาคิดน่ารักมาก
นี่เป็นของขวัญที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
BUS becauseofyouishine นะครับ
เรื่องมาคุยช่วย จบ ไวมากทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
เออ มึง มึงส่ง Kissing Oil ให้พี่อรันหน่อย กูอยากเห็นหน้าเห็นตาเขา
คือพี่รันเอาหน้ากากนินจาเต่าออกได้เลยค่ะจบงานแล้วนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ใครทำอ่ะอยากรู้
คือใหญ่มากมองตาอยู่อย่างนี้คือไม่เห็นความหล่อพี่รันเลยเห็นแต่ body แล้วก็ท่วงท่าแค่นั้น
แต่ body คือหรือว่าเขาอยากให้เราโฟกัสที่
จริง
body มันเป็นแผน
มันเป็นแผนของนาง
ก็เป็นไปได้ที่แบบว่าแต่งหน้ากลบกลบ
เขากลัวเขากลัวรับแรงกระแทกไม่ไหวอ่ะมึง
อ๋อ
อืม
อืม
พอมันเป็นชุดนี้ปุ๊บเขาเลยว่าเอางั้น
อืม
อืม
ปิดหน้าปิดตาหน่อยละกัน
ให้มัน drop มั่ง
แต่ว่ามาคิดซีนนะ
จร
จริงน่า
คือซีน
ิง
รัก
แบบซีนทุกคนเลยแต่น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ออกมาทุกซีน่ารักเนาะ
จริง แต่นี่ให้แบบให้สั่งทีเลยเพราะว่าชอบการ
อืม
อืม
paint หน้าของชีแบบเออผีญี่ปุ่นเนาะแล้วก็แบบว่าบอดี้อย่างที่กูบอกอะรุ่นพี่วิทวาของจริงอะมึงแบ
อืมอืม
อืมจริงจริง
บดีมากเลยแบบพับแขนแล้วแบบเฮ้ยสั่งทีดีมากทุกคนแต่ว่าเพลงเนี้ยพอมาดู dance practice ใช่ไหมมันเห็นลายเต้นชัดขึ้นพีวสุคือ แบบเต้นแรงมาก
ตัวแม่ center
คือเต้นแรงมากมันไม่สามารถที่จะแบบหลุดโฟกัสด้วยความที่แบบเออตัวน้องสูงด้วยแหละแล้วก็
อืม
เต้นแรงด้วยแหละอะไรเงี้ยก็แบบเอออยู่ในสายตาตลอด
แล้วอีกคนนึงไทยกูว่าไทยก็ขึ้นคือขึ้นหมดทุกคนอะชุดเนี้ยคือขึ้นทุกคนเลยไม่มีอะไรจะเถียง
ไม่มีอะไรจะเถียงอ่ะเห็นด้วย
จริง
คือหล่อทุกคน
ใช่ ก็เทศกาลต่อไปอาจจะรอดู
วาเลนไทน์
คริสต์มาส
ลอยกระทงค่ะ
ไม่กูข้ามไปรอวาเลนไทน์แล้ว
เออ เอาแบบเขาดาวก่อนอะไรอย่างเงี้ยไงเข้าใจไหม
เออคริสต์มาสคริสต์มาส
ฝากทุกคนไป support น้องๆวง BUS กันเยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือออกมาทั้งตัว
จริงจริงจริง
MV จริงแล้วนะคะ Behind the Song ก็มาแล้วนะคะ Dance Practice Halloween version ก็มาแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็คือรออะไรคะ Behind
The
the Song เออ
ซีนเดอะซองมา
scene
the Scene ไม่ใช่
แล้ว
The scene The scene
Behind the Scene นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวดู React ไปพร้อมๆกั่นเลยนะคะ
ใช
สุดท้ายนี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกลิงกลิงด้วยนะคะ
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเราเนาะทุกคนฝากว่าคอมเมนต์กันหน่อยนะแบบว่าบางทีช่วงนี้คลิปไม่ค่อยแบบว่าดัน feed เลยนะคะ ฝากแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็
เลือดกรุ๊ปบีเข้าแล้วตอนนี้เราอะ
ใช่ แล้ว
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ใช่ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบา
ส่งความรักให้บัสเยอะๆนะ
ย เปลี่ยนชื่อช่องแล้วทุกคนอย่าลืมกันนะ
ใช่